เรื่องดีมากนะครับวันนี้เราจะคุยกับคนซึ่งงานชุกขยันไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยแล้วก็ดูท่าทางเป็นคนที่สุขภาพดีและแข็งแรงเราจะดูว่าเขารักษาความสดชื่นแล้วพลังมหาศาลได้ยังไงพบกับคุณณวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีทุกท่านชาวเนชั่นนะครับ บอกได้เลยครับว่าคนเราต้องดูแลสุขภาพอาจารย์
นั่นไง
เวลาใครๆมาก็อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนู่นนี่นั่น ผมบอกเลยสิ่งที่อยู่ติดตัวเราที่สุดมีไม่กี่อย่าง นั่นก็คือหนึ่งสิ่งคือเรื่องกินและก็เรื่องดื่มบอกเลยนะครับ ว่าใครที่ชอบกาแฟไม่ได้มายัดเยียดให้นะครับ บอกเลยผมเป็นคนที่ดื่มกาแฟเยอะมากแล้วผมดื่มกาแฟมาแล้วทุกยี่ห้อทุกรูปทุกแบบ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะเจออาจารย์ก็คงต้องเจอ ฉันไม่อยากกินน้ำตาลเพราะ
แน่นอน
น้ำตาลมันจะทำให้ฉันนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นสารพัดสิ่งที่เราจะเกิดกับร่างกาย ไม่อยากกินความมันที่เป็นไขมันเทียม เพราะเนื่องจากไขมันเทียมทำให้เราเป็นนู่นนี่นั่นต่างๆนานา เพราะฉะนั้นความมันความหวาน ความปัง ความหอมของกาแฟยังคงอยู่ครบถ้วน วันนี้ก็เลยนำกาแฟที่ผมเนี่ยดื่มเป็นประจำขณะนี้ตา Leaf Net มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านชาวเนชั่นทุกท่าน เพราะเป็นเครื่องดื่มนะเพื่อสุขภาพทางเลือก และที่สำคัญวันนี้ในโปรโมชั่นของเรามีเครื่องดื่ม 2 อย่างคือกาแฟผสมถั่งเช่า และโกโก้ผสมถั่งเช่าอาจารย์
อ๋อมีโกโก้ด้วยอันนี้เพิ่งได้ยินเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ สำหรับคุณแม่บ้านที่แบบโอ้ย bye อยากจะ afternoon tea อยากจะ afternoon coffee แต่ไม่อยากจะกินกาแฟแล้วเพราะว่าดื่มมาแล้วหนึ่งแก้วเป็นโกโก้ได้ หรือสำหรับน้องๆนะครับอาจจะเป็นลูกเป็นหลานที่อยู่ที่บ้าน อยากจะทานโกโก้แล้วสุขภาพดี อยากจะทานโกโก้แล้วไม่ต้องแบบโอ้ยเป็นห่วงเรื่องความหวานมันจะแบบทำให้เราแบบอ้วนไหมทำให้เราเป็นอะไรไหมไม่ต้อง เพราะกาแฟของผมนี่บอกได้เลยและโกโก้ด้วยผสมถั่งเช่า ซึ่งเป็นถั่งเช่าออร์แกนิกอาจารย์ เป็นออร์แกนิกตัวเดียวกับคุณยิ่งยงนั่นแหละ
อ๋
เราเอามาใส่อันนี้ซะเลย
อ อือหือ
นะฮะเรียกว่า 2 3 in 1 นอกจากนั้นเรายังผสมเห็ดหลินจือแดงจากเกาหลีคุณผู้ชม ใส่ลงไป กาแฟเราเลือกโรบัสต้าเพราะโรบัสต้าจะให้กลิ่นที่ค่อนข้างเข้มข้นมาก ชัดเจนเลยนะครับ เราคัดสรรมาอย่างดี ผมการันตีได้ว่าถ้าโรบัสต้าในซองนี้ มันไม่หอมเจอผมนะฮะเอามาคืนได้เลย ที่สำคัญใส่สารแทนความหวาน ตามหลักการโภชนาการที่ไม่มีผลร้ายต่อร่างกาย ไม่ใส่น้ำตาลคุณผู้ชม ชีวิตเราหวานพอแล้วนะอาจารย์นะ
แล้วความมันล่ะ
<coughs> ความมันแน่นอนนะครับ เราใส่ธรรมชาติ โดยสกัดครีมเทียมมาจากมะพร้าว เอาจริง
อ๋อค่ะ
ๆ นะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดครีมเทียมที่มาจากของเทียมน่ะมันก็ค่อนข้างจะอันตรายต่อสุขภาพหนึ่งซองเป็นแบบนี้ดื่มได้หนึ่งครั้งนะครับ เป็นกาแฟปกติเลยคุณผู้ชม ไม่ต้องเป็นจินตนาการว่าเราจะเป็นกาแฟแบบโอ้โห ผิดปกติอะไรจากมนุษย์มนาเขาเราเหมือนคนทั่วไปแต่เรามากกว่าตรงที่ใส่ถั่งเช่าและเห็ดหลินจือแดงนะครับหนึ่งซองแบบนี้ชงได้หนึ่งครั้ง นะครับใครอยากความเข้มข้นก็ใส่น้ำไม่ต้องเยอะมากเหมือนที่ผมกำลังจะทำอยู่แต่ถ้าเกิดใครต้องการความเจือจางก็อาจจะใส่น้ำเพิ่มขึ้นน้ำแนะนำนะครับว่าร้อนๆเลยร้อนๆนะฮะของผมเตรียมน้ำมาจากบ้าน
โอ้หอมมาถึงนี่เลยเนี่ย
หอมเรื่องหอมผมบอกเลยนะครับถ้าไม่หอมคุณผู้ชมครับเอามาคืนผมเลย
จริงๆ พอรินน้ำปั๊บได้กลิ่นมาเลยอ่ะ
กลิ่นหอมโรบัสต้ามันจะหอมมากไม่มีกลิ่นทั้งถั่งเช่าและเห็ดหลินจือแดงเด็ดขาดไม่มีเพราะโรงงานเราสามารถสกัดออกได้ 100% รสชาติกลมกล่อมมากซองไม่ต้องห่วงนะอาจารย์พกไปไหนก็ได้นะฮะ
ได้กลิ่นแล้วบอกโปรมาเลย
เนี่ยนะครับ
ได้กลิ่นแล้วต้องอยากรู้โปรแล้ว
นี่ เวลาที่คุณไปงานเนี่ยคุณไม่อยากดื่มกาแฟใครคุณก็แอบใส่ไว้ในสูตรก็ได้บางคนเป็นนักธุรกิจแอบถึงเวลาก็ฉีกแบบนี้นะครับบอกเลยมั่นใจในตัวนี้เพราะโรงงานมาตรฐาน GMP นะครับ ISO 9001 2015 มาตรฐานมากสารสกัดถั่งเช่าย้ำอีกครั้งที่ใส่ลงไปเป็นออร์แกนิกนะครับรับรองจากสหรัฐอเมริกา USDA มีเครื่องหมายฮาลาลพี่น้องชาวมุสลิมสามารถ ชงรับประทานได้สบายอกสบายใจและมีอย.แน่นอนนะครับอาจารย์ครับฟังโปรโมชั่นแล้วจะตกใจวันนี้หยิบโทรศัพท์ไปเลยถ้าใครไม่สั่งพี่น้องชาวเนชั่นไม่สั่งผมถือว่าไม่ดูแลตัวเองแล้วล่ะครับวันนี้สั่งซื้อ1ชุดแบบนี้คุณจะได้อะไรบ้างกาแฟผสมถั่งเช่าจำนวน5กล่อง
ห้ากล่อง
5 กล่องมี50ซองแบบนี้ นอกจากนั้นยังมีโกโก้ผสมถั่งเช่าอีก5กล่อง
เป็น10
อีก50ซองรวมเป็น100ซองทายยังไงก็ทายไม่ถูกราคาเท่าไหร่เหลือเพียงแค่990 บาท
โอ้โห
อาจารย์จะเห็นผมเกือบทุกวันต่อจากนี้เป็นต้นไป
ซองละ 9 บาทเหรอ
ในช่วงโปรโมชั่นถูกต้องครับแต่ถ้าใครสั่ง2ชุดอาจารย์
ค่ะ
รับไปเลยนะฮะเบิ้ล2ก็คือ200ซองอย่างละ100ซองในราคาเพียงแค่
อ่าฮะ
1,980 บาทแต่เราแถมนะฮะถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B อีก2กล่องจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละ2ชุดย้ำนะไม่เกินท่านละ2ชุดแต่วันนี้อนุโลมนะครับไม่จำกัดสายคุณต้องรีบโทรเข้ามาจนกว่าโปรโมชั่นจะหมดโทรเลย 020265888 ย้ำเบอร์นะ 02 026 5888 หรือ Line @LP88 ผมบอกเลยเรื่องความหอมเนี่ยชื่นใจนะฮะ
แต่จริงๆกาแฟหอม
หอมจริงๆมันไม่ได้หอมอย่างเดียวนะอาจารย์มันหอมแล้วมีความรู้สึกแค่ดมก็รู้สึกหวานบอกเลยนะเช้าเช้าใครได้กาแฟลิฟเน็ตของผมไปนะผมบอกได้เลย คุณจะคึกคืนคึกคักสดชื่นแจ่มใสสิ่งสำคัญที่เราต้องคิดเหมือนกันคือสุขภาพคุณต้องดี
อ่ะ
ถ้าคุณมีแต่โรคร้ายคุณกินอะไรก็พังบอกได้เลยมันจะทำให้คุณพลาดย้ำโปรโมชั่นอีกครั้ง
งั้นย้ำโปร
โปรวันนี้1ชุดรับไปเลยนะครับกาแฟผสมถั่งเช่าจำนวน5กล่องนะครับรวม50ซองโกโก้ผสมถั่งเช่านะฮะ5กล่อง50ซองรวมเป็น100ซองในราคาเพียงแค่990 บาทคุณไม่โทรผมก็ bye bye แล้วนะฮะผมบอกเลยคุณจะซื้อที่ไหนในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรยี่ห้ออะไรมันไม่มีถูกไปกว่านี้อีกแล้วนะครับถ้าคุณสั่ง2ชุดคุณได้ไป200ซองในราคาเพียง 1,980 บาทแล้วยังแถมถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B นะครับหรือถั่งเช่ายิ่งยงอีก2กล่องทำไมจะไม่โทรล่ะครับจำกัดสิทธิ์นะครับคนละไม่เกิน2ชุดแต่ไม่จำกัดสาย 0265888หรือ Line @LP88 ย้ำเบอร์นะ 020265888 หรือ Line @LP88 ถูกและดีถูกกว่านี้ไม่มีทุกคนต้องลองผมการันตี
โทรกันเข้ามาเลยนะคะ 02 0265888 หรือ Line @ที่ LP88 ค่ะ
ครับผมโอ้
แล้วคืนนี้นะคะอย่าลืมนะคะถามสุดซอยตอน 4 ทุ่ม 20 นาทีค่ะ แล้วพบกับรายการของเราเรื่องลับมากได้ที่ Nation TV ช่อง 22 จันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่าย 2 โมง 45 นาทีนะคะ วันนี้เราสองคนและทีมงานลาก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
020265888ต้องรีบโทรนะทุกคนต้องมีทานครับ